สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาวันนี้เจอแบบนี้ค่ะ หิมะกำลังโปรยปราย สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวจะพาดูกันเป็นจุดๆนะคะ ตามต้นไม้ยอดไม้ว่ามันจะสวยงามกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อากาศดีมากเลยสดชื่น ระเบียงด้านข้าง หลังคาบ้าน เห็นควันขาวๆ ควันออกมาเป็นควันไฟจากเตาผิงในบ้าน แต่อยู่ข้างนอกก็จะได้กลิ่นควันเนาะ แต่อยู่ข้างในจะไม่มีกลิ่น ใช้เตาผิงช่วยด้วย แล้วก็ฮีเตอร์ช่วยด้วย Country House ลุงทีมกำลังทำ snowman <laughs> Wow, that's big. Big, <laughs> big. Wow, that's big.
That's how you make your snowman. But it should be deeper because you're getting all the
That's
grass, so it's not that good.
okay. <laughs> It's very big.
This is very wet.
Oh. <laughs> เล่นด้วย Throw somewhere. <laughs>
Yeah. Probably made a million snowballs as a kid.
<laughs>
And if
Too many activity in the winter with snow.
you want to be mean, you make it very, very hard, and then it hurts.
Okay.
You get one of these in the face.
Oh no. เล่นไป ลุงทีมตัดไม้แล้วก็ต้องลากแบบนี้ มันทุ่นแรงนะ มันจะลื่นๆ มันจะไม่เหมือนกับลากกับพื้นธรรมดา <laughs> ฮัลโหล
Staying warm in winter. The man who cuts his own wood is heated twice.
นี่ กำฟืน แล้วก็ขนขึ้นมาตั้งก่อนที่จะผ่า Tommy, are you cold? Tommy. <laughs> มานั่งรอกินอาหาร